โอเคโอเคโอเค
ข้างบ้านไม่อยากหา
โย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 
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเดี๋ยวโอเคสวัสดีนะเฮ้ไอ้เพื่อนโอเคและในวันนี้เรานั้นก็มาเกมอื่นมั่งเพราะว่า
มาร้องเพลงมันเป็น การคลายเครียดอย่างหนึ่งนะเธอ
คือ Blox Fruits ตอนนี้ผมนั้นแบบฟาร์มถึงตันแล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปในวันนี้ในเกม
คนใดไม่มีดวงกีตาร์ในหัวใจ
Blox Fruits แต่ว่า
คนนั้นเป็นคนชอบคนนะ
เรามาเกมนี้ก่อนนะทุกคน มาเกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบคนเล่นเยอะๆนะแบบเป็นเกมที่ผมนั้นเล่นตอนยุค Roblox ใหม่ๆเลยตอน 2020 นี่แหละ อุ้ยไอ้เชี่ยโอ้ย
อะไรทำอะไร
งานเครียด
นะฮะเดี๋ยวนะเอ้า
นี่ทำอะไร
แม่
what the fuck โอ้โหคนเยอะจุดเกลียดเกมนี้
อะไรวะ อะไรหรือ
เดี๋ยวผมก็จะเปิด เพลงติดลิขสิทธิ์ dude my god เกลียดเกมนี้ dude off เกลียดเกม โอ้โหแล้วแสงนี่มาจากไหนเนี่ย แสงสว่างทุกคน
อะไร
แสงสว่าง โอเค ปึ๊บ อ๋อฮะรู้แล้ว รู้แล้วโอเค
คือทำโคตรงไหนนะ
มาจากไหน หามันจะมาข้างหลังหรือเปล่า ไหน มันจะมาหลังหรือเปล่า
ไม่มีบอก
ดูกูขอเปิดนะ อุ้ย เย้ อ้าว เหนื่อยโอเค เฮ้ยนี่ไง <laughs> เป็นที่ไว้เออว่ะ โคตรแท้ เร็วเร็วเร็ว เร็ว โอ้โหมันไล่ฆ่ากันเรียบร้อยตายอย่าง สมหวัง เร็วๆโอเคปิดสวย กูกับตายเอ้ยไอ้ godtiya มันมาไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้วิน มึงมา
ยังไม่แต่งไปไหนมาครับ
ได้ไงวะ ฮะ โอ้โหแม่งเพื่อนโกมาไอ้ godtiya โอ้โหไอ้ว่าเอ้ยมาวะ วินมาว่ะ โอ้มา เอ้ยชิบหายแล้วกูไปละ
มาเองเหรอ
โอเคนะก็เป็น เพื่อนของผมเลย เป็นเพื่อนผมเลย นะ คนนี้ก็เป็นเพื่อนของผมนะไอ้ godtiya เนี่ย
อุ้ยมืดว่ะ
มืดว่ะทุกคนมืดมากเลย โอ้ย Hey guys มันมาจากไหนอะ เอ้าแล้วเกมนี้มันมี shop ไหมมี shop แบบ shop เงินอะ
อุ้ยผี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 
ผีไหนผีไหนมึง
ชิบหายชิบหายชิบหายละ
ฮะ
ข้างหลังข้างหลัง
ฮะ
มาแล้ว
ไหนอะ
มาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ อว่ะกูเจอละ
พี่จูเจอแล้วจูเจอแล้ว
เป็ นผีหน้ายิ้ม
นางวางอย่างยิ้มอ่ะ
What what what
อุ้ยอุ้ย
เร็ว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 ปิดไฟปิดไฟก่อน ปิดไฟเอ้าโอเค
ตายเฉย
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ มา วินอยู่ไหน นี่กันอยู่นี่กันอยู่นี่วินมา นี่ <laughs> โอ้โหคนเยอะเกินอ่ะมันคนเยอะเกินอ่ะทุกคน เนี่ยก็โอเค เป็นประมาณนี้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวลองเล่นอีกครั้งหนึ่ง โอเค โอ้ FP โอ้ กันรู้ละ FP อ่ะ173วินเป็น FP 173
173อุ้ยดีว่า
เออไอ้เหี้ยตายกูตาย <gasps> ไปละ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  ดูดิดูดิดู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  กูกดดูแป๊บนึง
อุ้ย ห้ามมองนะ
มอง
เขาเข้าใจกว้าง
มันต้องมองเพราะว่าถ้าเราหันหลังมันจะฆ่าเรา เรา ต้องมอง ต้องมอง มองมอง what
น้องต้องไปเตรียมส่ง
มึงมองมองดิมึงมอง
อ้าว ตายเฉย
มองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ากูตาย กูตาย ไอ้เหี้ยกูตาย กูตายเฉย มานี่มานี่ฮึบ ฮึบ
จบแล้ว
โอเค โอเคก็มีแขกรับเชิญมานะแบบไม่ได้รับเชิญมาเลยโอ้โหแม่งบินมาเฉย มาเปิด
ตลาดขายหมดแล้วกันไป น้ำ
โอเควิน เรา จะไปแล้วนะ เบน เฮ้ย what เฮ้ยขอ ไฟ what
ตายไปแล้วอ่ะ
Hey guys it's like ตุกไม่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 ใช่ โอ้โหกูชอบพูดคำนี้มากเลยทุกคน โอ้ยเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ ไปสนีย์แล้ว
แล้วมันมีอะไรอ่ะ
ได้ยินไหมเนี่ย
โอ้
เอ๊ะ
เออ
เขามาส่งไปรษณีย์อ่ะ
ไอพีไอ
ครับ
อา
มองหน่อยดิมองหน้าบ้านหน่อย
ไอ เอ้ยโอ้โหโอ้โหฆ่ากันเรียบร้อยตายตายไปกูคันเลยทีเดียว
คร
เจอั
บ
ฮึบฮึบฮัลโหลกัน Oh my god
เรียนหูพี่บินมาแล้วนะ
ฮึบฮึบฮึบ
โทษนะเพื่อ
สเปซซีหน่อยสเปซซีหน่อย
ฮึบ
โควิด
เอ๊บ อ้าว
เอ็งจะจับทำไมอ่ะสเปรย์สิสเปรย์
เอ้า วินค้าง วินค้างว่ะ
สเปรย์
โอเคก็
ฆ่าเชื้อ
ในคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยเพราะว่าผมนั้นชอบเกมนี้ นะฮะ ชอบเกมนี้นะฮะ
มือตัวเองด้วยปิดมือตัวเองด้วย
ก็ เดี๋ยวผมจะเล่นอีก3ตาไม่ อีก2ตาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะ
ไปเหนื่อยนะ
นานเกินไปนะฮะ
เรียบร้อยแล้ว
คลิปนี้เดี๋ยวมันจะนานเกินไปก็ไม่ได้ให้ดูเฉยๆว่าผมนั้นเก่งนะฮะผมเก่งนะ
ครับ ไก่ทิ้งไป
เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะเนี่ย มอนเนี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ย ชุดทำไมมืด
เอาวางตั้งแต่หัวค่ำ
กูไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้กูเดินอ่ะ
มันเปลืองไฟมันเปลืองไฟไปครับ
กูเดินไป ไม่ต้องคิดมากทุกคนเดินไปเดินไป
ไฟแพง มา
โอ้โหตกใจหมด
มาเลย
เฮ้ย what the fuck เอาทางตันเหรอ ทางตันเหรอวะ ผมเพิ่งรู้ทุกคน
น่าจะทัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด จู้เกลียดเกมนี้
นั่งเที่ยง
ผมเกลียดเกมนี้สุดๆไปเลย
แล้วไปนอกแล้ว
ปิดไฟ นั่นแหละสวยไอ้เหี้ยกูกับตาย
น้องซัก
บินมาก่อนบินมา สวย
เดี๋ยวไปไหนไว้มัน
ว่ะโคตรสนุกทุกคน ผมแนะนำเกมนี้เลยเนี่ย
เราไม่สนใจอ่ะ
แนะนำเกมนี้เลยนะจริงๆนะฮะแบบจริงๆแบบ <coughs> นะ
เอ้ย เออ
ช้าก็โอ๊ตนี่เดี๋ยวก็ได้กินเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะเล่น
เราก็ไวไวก็ได้กิน
อันนี้เป็น EP 2ด้วยนะเพราะว่า คือ
เดี๋ยวมานั่งก่อน
เป็นเกมที่ผมชอบมากๆเลยใช่
เองจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วมันจบแล้ววินมันจบแล้ว
ไม่จบไว้อ่ะ
เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง
โอ๊ตนะฮะดูเลย อยากมองไม่ชอบ กิน
What the fuck กูจะเอานี้ เดี๋ยววินมานี่วินมานี่วินมาเข้า
เลย
วินเข้ามา
ยอกเลย
เข้ามาเข้ามาเข้า
ไม่ไม่ไม่
เข้า
เอ้ยผีผี
เฮ้ยไอ้เหี้ยผี มึงกูตาย
เอ้ยครูผีเยอะว่ะ
ว่าผีเยอะอ่ะเฮ้ยเกินไปนะเกินไปนะโห
เข้ายังกัน
ย
เอ้ยบินเข้าไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเราเข้าไป
เอ้ย <laughs>
โหมันต้องใช้
ไม่มันคง
ระวังเพื่อ
เดี๋ยวจะรักน้องไง
วินมานี่ O R N เข้าไปวินเข้ามาเข้ามา
เสียสละ
วินมาวินมาเออสวย
จ้ะ
เออนั่นแหละ ก็เป็นเกมที่ สนุกมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวอีกตาหนึ่งก็จะปิดคลิปละเพราะว่า
สองห่อใช่ไหม
คลิปไม่นานไม่คลิปนานเกินอ่ะ
มันกี่ห่อเหลือ
เออ
สองห่อ
what โหไม่เปิด เปิดแน่ไม่เปิดไม่เปิดแน่
อีกตัว กัน
ผมไม่รู้แต่ผม
เรานาทีถึงเที่ยง
ไม่เปิดแน่
จะได้กะ
เลิกใจเลิกใจ
เอ้ยที่หมายที่หมาย ผีหมายอะกัน
โอ้ยไอ้เหี้ยตาแดงละ
ผีหมายอะหมายอะ
สองห่อแล้วคนละห่อ
มีมาแล้วไอ้เหี้ยแต่ตาแดง
ตายแดงนะ
ตาแดงเลยว่ะ โอ้ย
อะไรคือสองห่อ
อะไรวะ อะไรวะ
คนเราไปรับข้าวตัวลูก
อ้าวกูตาย ไอ้เหี้ย กูตายเฉย
ตัวอะ
น่าน่ะ
เฮ้ยผีมา
มันห่ออิ่มแล้วข้าวเหนียวก็นั่น
อ่ะมันต้องอย่างนี้สิ speed level up
มันเน้นหมูอ่ะข้าวหมู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีพิซซ่าด้วย
มีเงินเครือไปแล้วเงินเครือตายเครือตาย
ขอกินหน่อยแล้วกัน โอเค เวน เราจะวิ่งเร็วด้วยนะ
หมูคนห้าไหม
ขออีกตาหนึ่งทุกคนแล้วก็จะจบคลิปในรวดเดียวทำใจนะครับ
เราหมูไม่เอาหมูเนาะ
รวดเดียวทำใจ
เอ้ยเยอะเลยเกือบตายอ่ะ เออกัน
เอออ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ววินเปิดมาเปิดมึงเปิด
เกลือ เออมาเอออ่ะ
อร่อยอ่ะเรา
แล้วเปิดตรงนี้วะใช่มัน
ไม่เห็นเลยอ่ะ
มันคือ area 51โอ้
อุ้ย
หมูมันน่ากินนี่กิน
ไปกับเดี๋ยวไหน
What the fuck
มีอะไรอ่ะ
ถ้าเครือไหนมันอยู่กลุ่มอยู่ในประโคเราอยู่ใน
อุ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย เกมแหลกเลย
เรื่องหัวเนาะ
จูด
อุ้ยขาวขาว
เกลียดเกมนี้เกลียดเกมนี้ไอ้บ้าเอ้ย
มีเงินเครือตายอ่ะวิ่งเครือตาย
เอ้า โหกูตายเลย
น่ะมีเงินแอร์เฉย
นี่ผมเนี่ยตะโกเนี่ยเอามา
เดี๋ยวนะกูเข้าใหม่กูเข้าใหม่
ยิงของวัน
มาวิน เรามาถ่ายกันเลยกว่าถ่ายวินยืนนิ่ง
ไหนบอกว่ายัง
วินยืนตรงนี้วินยืน ยืนยืน
เอ้า
วินมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้อ้าวเอ้า ไอ้เหี้ยกู
เกือบตาย
เข้ามากเหมือนกันนะเข้าไปให้มัน
ไม่ไหวแล้ว วิน เดี๋ยววินจะต้อง ตาย กด reset ตัววินตาย
นั่นแหละ
ตาย ลองตายเดี๋ยว ตายปุ๊บ
นี่แหละอยู่
พอตายปุ๊บมันก็จะไปเกิดนี่นะ เดี๋ยวอ่ะโอเควินมาวินมา
เหรอ
มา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 นะมานะ โอเควิน มายืน ถ่ายรูป ถ่ายรูปกัน เฮ้ถ่ายรูปไอ้เหี้ยนี่กูบ้าอะไรเนี่ย โอเค ถ่ายรูปนะฮะ โอเค ถ่ายรูป ปึ๊บ record อะ อะ เฮ้ย มืด เอ้า
มือเฉย
เออมืดเฉย โอเคก็ bye นะ bye ไป bye กันเลย มา เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเค
เออเออ